ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เนี่ยภาพรวมคือพี่ยังชอบ BEM อยู่เนาะ
ครับ
เลือกเป็น top pick ของ sector ไอตัว Land Transport
ครับ
ชอบมากกว่า บี ที เอส ง่ายๆแบบนั้นนะครับ target ที่พี่ให้ เก้าบาทห้าสิบ นะครับถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ยพี่เคยเล่า detail ในเรื่องของไอตัว Double Deck หรือว่าทางด่วนสองชั้น
อืม
นะครับตอนที่ผู้บริหารเคยให้ข้อมูลกับเรามากกว่านี้ในช่วงสัก เดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวพี่เล่าว่า Key Event จริงๆมันคืออะไรนะครับเอาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมา พูดเมื่อวานก่อนนะครับว่าทางด่วนสองชั้นให้
ครับ
BEM แน่ๆ
อืม
นะครับแต่ BEM เนี่ยต้องเป็นคนลงทุนทางด่วนสองชั้นเองนะครับ สามหมื่นห้าพัน ล้าน
ครับ
นะครับพร้อมกับ ต้องลดราคานะครับทางด่วนขั้นที่หนึ่ง
อืม
ขั้นที่สอง นะครับไม่ให้เกิน ห้าสิบบาท อันนี้คือคีย์หลักๆเลยนะครับไม่ไม่เกินห้าสิบบาทขั้นด่วนขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนี่คือเรื่องใหญ่นะ
อืม
แลกกับการที่ขยายอายุสัญญาสัมปทานให้กับ BEM นะครับจากตอนแรกที่เราคุยกันสิบห้าปี
ครับ
นะครับในการได้ Double Deck เพิ่มไปอีกเจ็ดปีห้าเดือน
อืม
เจ็ดปีห้าเดือนเองนะ ไปเป็นยี่สิบสองปีห้าเดือน
ครับ
นะครับแทนที่จะหมดลงในปีสามสิบห้ามันก็จะหมดลงในปีห้าแปด
อืม
นะครับอันนั้นคือคีย์หลักๆนะครับถามว่าทำไมดีลเนี้ยพี่มองว่าเป็นลบกับ BEM
ครับ
นะครับในแง่ของ valuation ไม่ได้ลบเยอะเพราะว่ามีการขยายอายุสัญญาสัมปทานเนาะเราขยายไปไกลนะครับแต่ก็ยังลบอยู่ดีถามว่าลบมันมาจากไหนนะครับลบมันมาจากการที่ต้องลดค่าทางด่วนคือเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าแคปในเรื่องของค่าผ่านทาง
อืม
ไม่ให้เกินห้าสิบบาท
ครับ
ในทางด่วนขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองนะครับ
อืม
ถ้าอาทิตย์กับนักลงทุนเคยใช้ทางด่วนขั้นที่หนึ่งพอเราเข้าไปเนี่ยเราจ่ายห้าสิบแล้วเนาะ
ครับ
นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลุดขั้นที่หนึ่งนะครับเข้าขั้นที่สองนะครับวิ่งจากรัชดาไปแจ้งวัฒนะ
อืม
สิบห้าบาท
คือเราต้องไปจ่ายปลายทางอีก สิบห้า บาท
วิ่งไปปุ๊บกำลังจะเข้าไอ้ตัวเส้นนี้จะเก็บสิบห้าบาท
เออ อ๋อ
แล้วใครเป็นคนได้ไอ้นี้เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับว่าจริงๆไอ้ภาพพวกนี้มันจะมันจะมี impact เยอะอ่ะอันที่หนึ่งแล้วนะที่วิ่งไปรัชดาเอ่อแจ้งวัฒนะสิบห้าบาทนะครับ ส่วนที่สองนะครับถ้าเกิดว่าอาทิตย์วิ่งจากเอ่อแถวแถวพระรามเก้าไปศรีนครินทร์อาทิตย์จ่ายยี่สิบห้า
ครับ
ถูกไหม
ใช่
แสดงว่ามันเกินห้าสิบ
อืม
มันเกินห้าสิบอยู่สองส่วนต่อขยายเนี่ย
อืม
สิบห้ากับยี่สิบห้า
ครับ
ใครเป็นคนรับเงินไอ้ตัวสิบห้ากับยี่สิบห้า BEM รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะที่ไอ้ห้าสิบบาทเนี่ยเป็น revenue share
ครับ
แชร์กับไอ้ตัวเอ่อรฟมตัวทีฮะการทางพิเศษ
ครับ
การทางพิเศษได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะที่ บี เอ็ม เนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพี่ต้องบอกคุณก่อนนะ การ assume ว่า impact ขนาดไหนเนี่ยเราต้องตัดเรื่องของปริมาณผู้โดยสารทิ้งก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะกลายมาเป็นว่ามีตัวแปรหลายตัว
อืม
เราปริมาณผู้โดยสารที่คนใช้ทางด่วนเท่าเดิมก่อนนะครับ แปลว่า บี เอ็ม นะครับที่เคยได้รายได้ในส่วนต่อขยายนะครับไอ้ตัวที่บอกว่าวิ่งไปรัชดาแจ้งวัฒนะ สิบห้า บาท
ครับ
ตัวพระรามเก้าศรีนครินทร์เคยได้ ยี่สิบห้า บาทเนี่ยตรงนี้รายได้คิดเป็นประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้ทางด่วน
ครับ
นะครับวิ่งลง bottom line ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอสมควรนะ
ครับ
ครับ อย่างที่บอกว่าระยะยาวเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่นักลงทุนไม่เห็นในระยะยาว
อืม
และเห็นยังไงเห็นระยะสั้นก่อน
ใช่
นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทางคุณสุริยะออกมาพูดเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากให้เริ่มการลดตัวค่าทางด่วนเนี่ยเร็วที่สุด คีย์ของพี่ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ บี เอ็ม มีการเซ็นสัญญากับตัวไอ้ตัวการทางพิเศษ ในส่วนการสร้างตัวทางด่วนสองชั้น เมื่อนั้นจะต้องมีการใช้ตัวค่าทางด่วนใหม่ทันที
อืม
นะครับ นั่นแปลว่าปีหน้าถ้าเกิดต้นปีทรายก็ลดปีหน้าเลย
ครับ
นะครับ Impact ที่ตัว earning อย่างที่เราบอกว่าเยอะ แต่ประเด็นคืออันนี้ยังไม่สรุปนะ หมายความว่ามันยังไม่ final นะ
เป็นแค่ข่าว
ถูกครับ เราคุยกับ บี เอ็ม แล้วและจริงๆ message เนี่ยได้จากผู้บริหารตั้งแต่แรกแล้วด้วยว่าเขาจะให้เขาอยากจะให้การทางเนี่ยเข้ามาแชร์ตัว loss ตัวนี้ด้วย
อืม
มันคือไม่ได้จบที่ตัว บี เอ็ม แหละ
ครับ
นั่นแปลว่า worst case ถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนดูคือในแง่ valuation สามสิบ สตางค์เนี่ยอาจจะน้อยกว่านี้ นี่คือแย่ที่สุดละ
อืม
สามสิบ สตางค์ที่จะหายไปจาก target เรานะ และ earning ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะหายไปจากเรา นี่คือ worst case ที่สุดละ ต่อรองอะไรได้มากกว่านี้ แปลว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะค่อยลดหลั่นไปเรื่อยๆครับ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวลองตาม detail ดู แต่อย่างที่บอกว่าในมุมของ
อืม
valuation เนี่ยมันตัดไอ้ตัวไอ้ตัว target price ของเราเนี่ยไปแค่ สามสิบ สตางค์ แปลว่าราคาใหม่ต่อให้เราตัดตรงนี้ทิ้งแล้วเนี่ย มันยังเหลือ เก้าบาทยี่สิบ
อืม
ยังมี upside จากราคาปัจจุบัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการลงของราคาหุ้นวันนี้ ถ้าเกิดว่าลงตามข่าวนี้นะ เราคิดว่าเป็นโอกาสในการซื้อ
อืม
ครับ
นะ พูดง่ายๆก็คือเมื่อวานมีข่าวรัฐมนตรีคมนาคม
ครับ
บอกว่าเอ้ย double deck หรือว่าทางด่วนสองชั้นเนี่ย ผมยกให้ ซี เค ไปทำเลย
อืม บีเอ็มอ่า
แต่คุณ อ่า ไอ้ บี เอ็ม ไปทำเลยแต่คุณลงทุนเองนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีข้อแม้อันหนึ่งว่า ไอ้ค่าทางด่วนที่คุณเก็บอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ห้ามเกิน ห้าสิบ บาทนะ
ถูกครับ ถูกครับ
รวมทั้งขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง
ถูกครับ
ซึ่งเดิมทีเนี่ย เวลาเราขึ้นทางด่วน เราต้องจ่ายขั้นที่หนึ่งก่อน ห้าสิบ บาท
ครับ
ทีเนี้ยถ้าจะไปต่ออีก ต้องมี สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า
ถูกครับ
ทีเนี้ยไอ้ สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า นั้น บี เอ็ม คนเดียวได้เลยเต็ม
ถูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่รัฐมนตรีบอกว่าไม่ให้เกิน ห้าสิบ
นั่นเลย
นั่นหมายความว่า สิบห้า กับ ยี่สิบห้า ที่ บี เอ็ม เคยได้เนี่ย
อืม
มันจะไม่ได้ถูกไหม
ถูกครับ มันเหมือน imply แบบนั้น ลองตีความอย่างที่เราบอกว่า
อืม
มันคือการตีความแล้ว แล้วเราตีความว่า ถ้าไม่เกินห้าสิบก็แปลว่าที่เก็บส่วนเกินนะมันก็ไม่ได้สิ
อืม
ถูกไหม
เออ อันนี้มันเป็นบวกกับประชาชน มันจะมีการเข้ามาใช้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนั้นพี่บอลยังไม่ได้ไปวิเคราะห์ตรงนั้น
ถูกครับถูกครับ
แต่เอาแค่ตรงนี้ก่อนมันเห็นชัด
ครับ ครับ
ว่าถ้า BEM ที่เคยได้สิบห้ากับยี่สิบห้าบาทแล้ววันนี้ไม่ได้
ครับ
สมมุตินะมันจะกระทบไปที่รายได้ของ BEM เนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
และลงไปที่ net profit เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นี่คือภาพสั้นที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
ทันทีที่ BEM เซ็นสัญญาทางด่วน
ถูกครับและถ้าไม่สามารถจะต่อรองกับรฟม.ได้เพิ่มขึ้นครับ
อ่านี่
ตัวทีการทาง
<laughs> นี่คือมุมมองของพี่บอลที่ที่ตีต่างจากชาวบ้าน
ครับ
ในวันนี้นะเพราะว่าบางบางเฮาเขาก็มองบวกแต่เราเนี่ยมองลบแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเออจุดที่มันเป็นลบเนี่ยคือตรงนี้
ครับ ครับ
อ่ะนี่คือผลกระทบในช่วงสั้นเนี่ยมันเกิดแน่ๆยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่มันกระทบราคาเป้าหมายเยอะไหมไม่เยอะ
ถูกครับถูกครับ
พี่บอลบอกว่าแค่สามสิบสตางค์เพราะตัวนี้มันคำนวณเป็น ดี ซี เอฟ ระยะยาว
ถูกครับถูกครับ
อ่ะ นะครับชัดเจนนะว่าทำไมเราถึงมองลบ
ถูกครับ
วันนี้อาจจะมีผลกระทบเชิงลบกดราคาหุ้นตัวนี้ลงมานะครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่บอลครับ
ครับ
เคลียร์ฮะ